สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนบอกให้ลองทำพอดแคสต์นะครับสำหรับวันนี้ฮะเราจะพูดถึงว่าไปงาน Comic Market กันเนี่ยมันควรจะต้องไปยังไง ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าละกันจากคนที่เคยไปงานมาจริงๆแต่สำหรับวันนี้ฮะสองท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะฮะเคยมาในรายการก่อนหน้านี้แล้วนะครับพูดคุยกันว่าด้วยเรื่องของการไปเที่ยวญี่ปุ่น นั่นก็คือท่านแรกครับเป็นคุณไหมโกะนั่นเอง สวัสดีครับ น้องไหม
สวัสดีค่ะพี่โปจิเจอกันอีกแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
เจอกันอีกแล้ว ครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะฮะนั่นก็คือคุณดิวนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโคจิมะค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยว
<laughs> มึงไม่ต้องเลย
<laughs>
แต่โอเคแหละเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าด้วยเรื่องของงาน Comic Market กันก่อนนิดนึงนะ Comic Market คืองานอะไร Comic Market มันคืองานโดจินผมใช้คำนี้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะแต่ว่ามา define ค่ะเรามา
ได้ อืม
define คำว่าโดจิน คือท่านโดจินเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเป็นหนังสืออย่างเดียวใช่ไหมคะพี่ไหม
อ๋อ โดโป
อ่า อาใช่ๆๆคือแบบว่าเป็นแบบโดจินโป๊หรือเปล่าเว้ยอะไรอย่างเงี้ยหนังสือโป๊เปล่าไม่ใช่จริงๆแล้วอะ
ถูก ก็ใช่ก็ใช่
จริงๆโดจินเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาเรียกว่าไงอะ
อืม
คือคนที่มีใจรักอะอะไรสักอย่างอะมีความใจรักในอะไรสักอย่างแล้วเรารักที่จะทำหนังสือด้วยตัวเองออกมาไม่ว่าจะวาดเองเขียนเองแต่งเรื่องเองอะไรทั้งหมดเลยอะค่ะก็คือเรียกว่าเป็นหนังสือทำมือ
อืม ครับ
ก็แต่จริงๆตอนแรกอาจจะ สโกป อยู่แค่หนังสืออะนะคะเป็นหนังสือการ์ตูนเสียส่วนใหญ่คนก็เลยอาจจะติด
อืมอืม
image ที่มันเป็นหนังสือการ์ตูนทำมือเสียเยอะแต่ว่าในยุคสมัยตอนนี้มันก็ค่อยๆเริ่มขยายความชอบไปในแขนงอื่นๆมากมายอะนะคะเออแล้วก็รวมมันก็จะมีส่วนในเรื่องของ ของทำมืออื่นๆน่ะค่ะอย่างเช่น Photobook ก็เริ่มมีมาแล้วอย่างสายคอสเพลย์อะไรอย่างงี้หรือแม้กระทั่ง ของเล็กๆน้อยๆ accessory อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นหนังสือความรู้สำหรับคนที่เขาชื่นชอบในอย่างเช่นประวัติศาสตร์หรือว่าก่อนหน้านี้เคยเจอที่แบบชอบไปท่องเที่ยวในแบบสถานที่ประวัติศาสตร์ในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำเป็นหนังสือภาพรวมความรู้อะไรแล้วก็แบบทำขายอะค่ะ
ซึ่ง
อา
หลายคนอาจจะสงสัยเว้ยว่าแบบว่าเฮ้ยพี่ มันเบอร์ไหนวะผมไปงาน Comic Market แล้วผมเจอบูธนี้ครับหนังสือ photobook รวมกระลอก
<chuckles> น่ารัก <chuckles>
คือกูไปถึงปุ๊บแล้วกูงงมากว่าไอ้เชี่ยของแบบนี้เหรอวะอยู่ในงาน Comic Market แค่นั้นไม่พอไอ้ที่ว่ามานี้เนี่ย มันคือเป็นของที่อยู่ในวันที่3ด้วยอะวันที่แบบ
เดือดที่สุด
ทำไมมึงมีของแบบนี้มาอยู่ภายในงานได้วะ
คือเขาก็จะมีการแบ่ง category ของแต่ละวันอะนะคะ อย่างที่วัน ช่วงที่พีกมาก ๆ ที่เขาแบ่งเป็น 3 วันอะเนาะ ก็จะมีอย่างเช่น วันสำหรับ Doujin สำหรับผู้ชาย อีกวันก็จะเป็น
อืม
Doujin สำหรับผู้หญิง
อืม
หรือว่าอาจจะเป็น category ที่เป็นแบบอะไรก็ได้
อืม
ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการ์ตูนเลย
อืมอืมอืม
ก็จะมาอยู่ในหมวดเนี้ย <chuckles> อาจจะรวมอยู่ในนี้ก็ได้นะ
คือถ้าเกิดว่าจะให้แบ่งอ่ะอันเนี้ยจากประสบการณ์ของผมนะแต่ละวันเขาก็จะมีธีมแต่ละวันเขาก็จะมีธีมของเขาเองแล้วก็ในแต่ละโซนด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมเปิดเป็นแผนที่ให้ดูอันนี้เป็นแผนที่คร่าวๆก็คือทุกท่านจะเห็นใช่ไหมว่ามันก็จะเป็นแผนที่ของแต่ละบูธกันไปประมาณนี้ครับซึ่งแต่ละโซนของเขาอ่ะเขาก็จะจัดเป็นลักษณะความใกล้เคียงกันเช่นบอกว่าโซนเนี้ยเป็นตัวละคร
เออก็คือก็จะ อืม
ตัวเป็นโซนของ Fate Grand Order นะ ตรงนี้เป็นโซนของ Azur Lane นะ ตรงนี้เป็นโซนของ Honkai Impact Third นะ ตรงนี้เป็นโซนของ Kantai Collection นะ ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดด้อมไหนใหญ่มากๆอ่ะ ก็เรียกได้ว่าเผลอๆนี่คือก็เกือบๆทั้ง hall เลยที่เขาจะเป็นโซน นั้นๆที่มาเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็ในแต่ละโซนเสร็จปุ๊บในแถวนั้นเองก็ตามเนี่ย
อืม
ในแต่ละแถวก็จะเป็นตัวละครเดียวกัน เช่นคุณชอบไลโคจาก Fate Grand Order ก็อาจจะเป็นแถวเนี้ยทั้งแถวก็จะเป็นไลโคหมดเลยประมาณนี้ครับ พูดตามตรงนะ ผมเคยไป Comic Market ครั้งแรกในชีวิต โซนที่ผมอยู่คือโซนเสื้อยืดเว้ย
เป็นยังไงคะพี่ ขายแต่เสื้อยืดเหรอคะ?
ใช่ ขายแต่เสื้อยืด
ฮะ
เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่างาน Comic Market มีขายเสื้อยืดนะครับ
เออจริงๆอ่ะอันนี้
นึกว่าเสื้อยืด Tomodachi <chuckles>
ขอเล่าแทรกนิดนึงคือปีก่อนหน้าเนี้ยเขาเคยออกกฎว่าก่อนหน้าเนี้ยมัน freely กว่านี้ก็นึกออกไปว่าแบบตามสไตล์คนอ่ะ
อ่า
อืม
มีการขายเนื้อย่างในงาน
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
คือเอา เนื้อย่างคือเอาเตามาตั้งแล้วก็ปิ้งเลยพอทีเนี้ยทางกรรมการผู้จัดงานเขาก็เลยแบบห้ามทำก่อไฟในงานก็
<chuckles>
อ่าฮะ
เลยเป็นการหยุดการฆาตกรรมคนรอบข้าง
ไอ้เหี้ย
ลองนึกภาพสิคะว่าแบบกลิ่นเนื้อย่างในหองาน
คือ
Comiket
แม่งระยำมากเลยนะพูดกันตามตรงคือเอางี้คือผมจำได้ว่าผมเคยเดินบางโซนนะแม่งขายแบบ
อืม
ไอ้เชี่ยคือกระจุกกระจิกมากแบบพวก อะไรอะกิฟทำมืออะไรประมาณเนี้ย
ดีอะ จริงๆ จริง ๆ ชอบนะพวก accessory ทำมือ อืม
ใช่คือผมจำได้ว่ามันแบบพูดกันตามตรงเลยคือมันเป็น คือคำว่าโดจินอ่ะมันหลากหลายมากอะทุกท่านมันหลากหลายจนกระทั่งเรารู้สึกแบบว่าไอ้เชี่ยของแบบนี้ก็อยู่ในงาน Comic Market ได้เหรอวะ
มีแบบคู่มือการซื้อตั๋วเครื่องบินแบบเอเจนต์ท่องเที่ยวก็มีการอ่านสายรถไฟ
คือเขา คือเขาชอบเลย
การอ่าน
เขาก็ชอบสุด ๆ เลยนะ
ใช่มันจะเป็นหนังสือเฉพาะทางหนักมากๆ
อืม
แต่ก็
อืม
เราใช้คำนี้แล้วกันว่าฝั่งของตัวงานนะครับมันก็จะมีอะไรที่มันหลากหลายแหละแล้วก็ตัวพื้นที่เองนี่ก็เรียกได้ว่าเขาใช้แทบจะครบทุกพื้นที่ใน Tokyo Bigsight เลยก็ว่าได้ประมาณนี้เพราะว่าในปีที่ผมไปอ่ะจำได้ว่าเขาเคยใช้สมัยก่อนเขาจะแบ่งเป็นฮอตะวันออกกับฮอตะวันตก
อืม ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งแล้วก็ปีที่ผ่านๆมาก็เหมือนจะใช้เป็นฮอตะวันตกกับฮอทิศใต้ซึ่งฮอทิศใต้ดูเหมือนจะเป็นฮอทิศใต้ที่แม่งไม่ได้อยู่ทางใต้อ่ะ
<chuckles> เหมือนแยกออกไป คือเขาสร้างใหม่ค่ะอันนั้น ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ฮอมันจะมีฮอใหม่ถ้าได้ไปอยู่ฮอนั้นจะดีใจมากเพราะว่าแอร์เย็น
ฮอใต้
<chuckles> ฮอที่แอร์เย็นสุด
แอร์เย็นแล้วก็โล่ง
อันนี้คือ
ใช่ ๆ
พื้นที่สมัยก่อนนะทุกท่านเห็นใช่ไหมเป็นตรงจุดสีแดงอะไรประมาณเนี้ยตรงจุดสีแดงอ่ะ
อืม
1ถึง
สีแดงคือตะวันออก
ตะวันฮอตะวันออกแล้ว
ตะวันออก แล้วก็สีฟ้าเป็นฮอตะวันตก
ตะวันตก
สีฟ้าใช่ไหมคือฮอตะวันตกเห็นหมายเลข 1 2แล้วก็1กับ2ใช่ไหมครับ1
ใช่ ใช่ค่ะ
2 3 4นี่คือชั้นบนนะชั้นบน1
3 4
2แล้วก็สีแดง1ถึง6นั่นน่ะก็คือจะเป็นฮอลของทางฮอตะวันตกกับฮอตะวันออกแล้วให้ทุกท่านนึกสภาพว่า1ฮอลแม่งเท่ากับไบเทคอะ
ไบเทค 6 ฮอลล์ค่ะ
เป็นไบเทค 6ฮอลรวมไปถึงตะวันตกนี่คือ8ฮอลที่เป็นโดจินล้วนๆน่ะอาจจะไม่เห็นภาพนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดภาพด้านในให้ดูแล้วกันอันนี้คือพื้นที่ฮอลตะวันตกจำนวนคนเนี่ยยัวเยียมากแล้วมันก็จะมีบันไดเลื่อนขึ้นไปข้างบนใช่ไหมอันนั้นก็คือฮอล34ซึ่งเป็นฮอล
<chuckles>
official
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้ขึ้นกันทางนี้คุณเห็นไหมว่าตรงบันไดเลื่อน
เขาไม่ให้ขึ้นค่ะ
คนไม่มีครับ
เขาจะบล็อกทางเป็นแบบเป็น puzzle เลยค่ะข้างใน แล้วก็ขอแจ้งนิดนึงคือไม่รู้ว่ารอบนี้หรือยังแต่ว่าก่อนหน้านี้ช่วงโควิดด้วยความที่ว่าเขาต้องจำกัดคนเข้าฮอ
ครับ ครับ
จะเลือกซื้อบัตรได้ต้องเลือกว่าจะเข้าฮอตะวันตกหรือตะวันออก
ไอเชีย
เท่านั้น
คือต้องกำหนด
กอด
เป็นการตัดสินใจในชีวิต
เลยใช่ไหมว่า ต้องเลือกก่อนเข้าเลยใช่ไหมว่าเราจะไปที่ไหน?
ใช่ ใช่ต้องเลือกแล้วจะอยู่ได้แค่ในฮอฝั่งนั้นจะมีกำแพงเบอร์ลินกั้นอยู่ไม่สามารถข้ามฮอได้
ทำไมมึงต้องยุ่งยากจังวะ
อะไรเนี่ย <chuckles>
ใหญ่กว่าฮอลล์เมืองทองนะครับรวมทั้งหมดใช่ใหญ่กว่าแล้วคุณลองคิดดูว่า1โต๊ะเราไม่ได้พื้นที่1โต๊ะเราได้พื้นที่ประมาณครึ่งโต๊ะ
ใช่ ครึ่งโต๊ะ
อาจจะใหญ่กว่านิดนึงประมาณนี้อันนี้คือบูธของอาจารย์ HM มังงะโทโมดาจิทีเชิ้ตนะฮะแล้วทุกคนก็จะเรียกว่าอาจารย์โทโมดาจิเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันเป็นแล้วทุกคนในนั้นแม่งแพ็คคำว่าแพ็คที่ว่าคือแม่งอัดแน่นกันมาก อัดแน่นกันขนาดไหนครับคือผมอยากที่จะให้ทุกท่านดู การเข้าแถวจากด้านนอกก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะภาพที่เห็นอยู่วันนี้นะฮะไม่ใช่ก่อนเริ่มงานนะนี่ประมาณ 11 โมงซึ่งถ้าเกิดพูดถึง 11 โมงที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ ของเริ่มหมดแล้ว
บางบูทคือหมดแล้วอะค่ะไม่เกิน
หมดแล้ว
11 โมง
ใช่
ทั้ง ๆ ที่งานเปิด 10 โมงนะคะทุกคน
แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปเข้าแต่เช้าคุณต้องเป็นยังไงครับ
ต่อแถวตั้งแต่ เท่าไร
ตี 1
ตี 1
นี่ครับ
<laughs>
แคมป์ Yuru Camp ค่ะ <chuckles>
กติกาของ
ยู
Comic Market เขาบอกว่าไม่นะไม่ให้ต่อแถวข้ามคืนนะทุกคนผ่านเที่ยงคืนไปปุ๊บ
รุแคมป์
ตี 1
สตาฟเริ่มจัดแถวแล้วครับทุกท่านก็ไม่ได้ข้ามคืน
จริง ๆ ก็เริ่มเที่ยงคืน 1 นาที
ใช่
ใช่ เที่ยงคืน 1 นาที
ใช่ไหม <chuckles>
ใช่เขาไม่ได้จัดแถว
ใช่
นี่ไง เข้าวันใหม่แล้ว
ข้ามวันใหม่แล้ว
ก็วันใหม่แล้วไงวันใหม่แล้วไงไม่นับเป็นข้ามคืนซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นบรรยากาศช่วงประมาณแบบ หลังรถไฟเที่ยวแรกๆประมาณเนี้ยที่ว่าเรากำลังจะเดินเข้าฮอลล์ไปแล้วนี่ก็คือผ่านแถวของคนที่ กำลังนั่งรอกันอยู่แต่นี่คือที่ว่ามาเนี่ยคือแถวที่กำลังรอนี่คือใกล้ทางเข้างานแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเวลาไกลจากงานออกไปเนี่ยพูดกันตามตรงนะเวลามองไกลๆอ่ะผมเห็นเป็นภาพนี้เว้ย
ตึง ตึดึดึง ตึง ตึง ตึดึดึดึง ใช่ อันนี้ยังไม่ใช่ป้ายเข้าแถวบูธซื้อของนะคะ
ออกมาแล้วเปล่า?
อันนั้นแยกอีก
นี่คือกำลังจะเข้า
<chuckles>
เฮ้ยตลก
งานนะทุกท่านแต่ว่า
ตลก ตลกมาก
ไอเนี่ยมันคือจากระยะไกลใช่ไหมแต่ว่าปีที่ผ่านมาผมจำได้ว่าเขาเริ่มมีการเปลี่ยนวนแถวใหม่เว้ย
ไหล
หนึ่งคือมันมีการที่คุณจะต้องไปเข้าแถวซื้อบัตรก่อน ซึ่งการที่ไปซื้อบัตรผมจำได้ว่าวันนั้นฝนตก ไอที่บอกว่าไปต่อแถวซื้อบัตรเข้างาน แล้วฝนแม่งตก
<laughs>
<laughs> โอ้โห แล้วตอนนั้นคือปลายปีอากาศหนาวแล้วผมจำได้ว่าแม่งมีอยู่ปีหนึ่งที่แม่งแบบว่า ปีนั้นไม่ต้องใช้บัตรแต่ผมจำได้ว่าผมต้องไปต่อแถวข้างนอกจะซื้อแล้วฝนแม่งก็ตกแล้วก็มีลูกเห็บตกด้วยอะไรประมาณนี้แหละฮะแล้วก็พอเข้าไปในงานได้ละโอเคละเดี๋ยวผมเปิดภาพบรรยากาศไปในงานให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ใช่เลย บรรยากาศที่คุ้นตา
อืม
อันนี้คือ
ค่ะ
กูถ่ายจากข้างในบูธ
ยังโชคดีเป็นหน้าหนาวนะเนี่ย
ใช่
อืม ถ้าเป็นหน้าร้อนจะมีสิ่งที่เรียกว่า
ใช่
Comiket หมอก Comiket
หมอกคอมิเกะคือนึกสภาพออกไหมคุณแบบอยู่บนรถ การจราจรติดขัดแล้วคุณพอมองไปไกลๆเสร็จปุ๊บแล้วคุณเห็นว่าภาพข้างหน้ามันจะเป็นมิราจอะ
แต่อันเนี้ยหมอก Comiket ที่ว่าคือกลั่นมาจากเหงื่อของคนในงานแล้วก็ขึ้นไปเป็นหมอกอยู่ในข้างบน
ถ้าโชคร้ายคนแน่นมาก
ในช่วง
คือแทบจะแบบขาลอยเลยอะ ไหล ๆ ๆ แล้วก็ <chuckles> อบอวลไปด้วย
หมอกคอมิเกะ
เขาเรียกว่าไงคะ หมอก Comiket <chuckles>
เออ นะฮะเพราะว่า บรรยากาศด้านในเราก็จะเห็นว่าคนมันเยอะมากบูธต่างๆเราก็จะเปิดเป็นภาพมาอย่างอันนี้ก็ขาย
<chuckles>
เป็นโดจินกันดั้มไปอะไรไปประมาณนี้แล้วก็เขาก็จะมีโดจินต่างๆมากมายก็แล้วแต่วันแหละอย่างที่บอกไปว่าช่วงต้นใช่ไหมที่เราพูดกันว่า มันก็จะมีแบ่งเป็นธีมแต่ละวันผมจะใช้คำนี้แล้วกันว่าถ้ามันแบ่ง3วันสมัยก่อนผมจะใช้คำนี้ว่าวันแรกอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของอาร์ตบุ๊ก
อืม
อาจารย์อย่างอะไรอ่ะ
อืม
พวกอาจารย์ทั้งหลายก็จะมาขายกันวันนี้ วันที่2จะเป็นวันผู้หญิง ก็จะเป็นโดวายซะเยอะ
อือฮึถูกต้องค่ะ
อืม
แล้ววันที่สาม
วันที่ 3 ล่ะ
วันที่3คือวันโดโปครับทุกท่าน
ที่สามล่ะ
วันปล่อยผี <chuckles>
วันปล่อยผี
ไอเฮีย ไอโดที่คุณดูกันอยู่วันนั้นน่ะ
คุณปรารถนา
ไอ
ดูๆ อ่าน ๆ กันอยู่นะ
Day three
อือ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะอยู่วันที่3กันหมดเลยครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนี่ก็คือฝั่งของส่วนของโดจินละกันจะมีการจัดแถวในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปประมาณนี้ครับเพราะว่าอย่างบางทีเงี้ยโอ้โหคุณไปเจอมาอาจารย์ดังๆบางคนน่ะ
อืม
พูดกันตามตรงเลยนะคือไปเจอบูธแบบ ชัตเตอร์ใช่ไหมต้องไปต่อแถวด้านนอกอ่ะ เนี่ยคือแบบว่ามันแถวมันขดมากหรือบางคนอาจารย์บางคนน่ะแถวขดในระดับที่ว่าคือกูจำได้ว่า แถวอาจารย์แกแม่งอยู่มุมฮอลล์หนึ่งแต่กูต้องขด
<laughs>
<chuckles>
ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าเป็นนี่เจอละ น่าจะเอาขึ้นได้มั้ง ไปต่อแถวของอาจารย์ขันโตกมานะฮะคันโตคุ กว่าจะได้ซื้องานอาจารย์น่ะ คือ
อืม
ไป
อืม ละเลือก
รถไฟฟ้าขบวนแรกแล้วต่อสักประมาณแบบเกือบ2 ชั่วโมงได้อ่ะกว่า จะได้ไปแถวกว่าจะได้เข้าแถวไปซื้อของอาจารย์แกประมาณเนี้ย
แล้ว pain point ของการต่อคิวแบบนี้อีกประเด็นหนึ่งคือ
คือ
จำกัดจำนวนซื้อต่อคนค่ะ
ถูกต้องนะครับ
<laughs>
สมมุติคุณบอกว่าเพื่อนคุณจะไปงาน Comic Market แล้วบอกพี่ครับพี่ครับฝากซื้อหน่อยครับช่วยเดินดูบูธนี้ให้หน่อย
<laughs>
<laughs> <chuckles> นรกแตก
สำหรับคนที่ไปงาน
<laughs>
Comic Market ที่แท้จริงครับ จะเข้าใจว่า พี่ครับพี่ครับ ช่วยเดินดูบูธนี้ให้หน่อย ไม่มีอยู่จริงครับ เพราะว่าการที่คุณจะไปงาน Comic Market ได้ คุณต้องเตรียมการครับ
คุณต้องจัดตี้ค่ะ
ต้องมีการจัด strategy ก่อน
คุณต้องเตรียมการไว้แล้วครับว่าคุณจะต้องไปที่บูธไหนได้บ้าง
<chuckles>
แล้วคุณจะต้องวิ่งไปที่บูธไหนบ้าง
เออๆ แล้วบูทไหนอยู่เกาะ
บาง
บูทไหนอยู่มุม อยู่ชัตเตอร์ <chuckles>
ชัตเตอร์ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณมีคนที่สืบได้เนี่ยเขาจะสืบถึงขั้นเลยว่าเดินไปดูที่บูธแล้วก็ดูว่าจำนวนเล่มที่อาจารย์เอามาเนี่ยเยอะหรือน้อยแล้วต้องมานั่งประเมินกันหน้างานอีกว่าเราจะวิ่งบูธไหนก่อนและเราต้องตัดอะไรออก
อ่า อืม ใช่ อืม ซึ่งพูดกันตามตรงเลยนะ แม่งคือสงคราม
คุณต้องจัดปาร์ตี้ค่ะคุณไม่มีทางทำมันสำเร็จได้ด้วยคนเดียวค่ะคือที่เล่ามาเนี่ยดูมันดูลำบากอะไรนู่นนี่นั่นนะแต่จริงๆอ่ะพอมาเนี่ยมันก็มีความสนุกของมันนะ
คือมองว่าเป็นกิจกรรมยามว่างนะ
<chuckles>
หมายถึงว่าไง งานอดิเรกแล้วกันอะ สมมุติว่าเราทำงานมาเหนื่อย ๆ มาทั้งปี อะไรเงี้ย อย่างน้อยเราอยากจะ refresh นะ เราก็จะเหมือนมีกิจกรรมธรรมเนียมที่เราจะต้องทำทุกปี อะไรอย่างงี้ กับเพื่อน
ใช่
นี่ก็คือการมาเข้าศึก
อ๋อ
Comiket อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันก็จะมีการแบบเอาอาจารย์ที่เราจะเอาจะต้องการเนี้ยมานั่ง plan กับเพื่อนว่าเฮ้ยคุณไปฝั่งนู้นนะเก็บข้าศึกฝั่งนู้นให้หมดส่วนฉันจะรับผิดชอบฝั่งตะวันออกเอง
อืมคือถ้าเกิดว่าจะไปนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากจะซื้อ โดวิ่งตามที่วางแผนกันเอาไว้จริงๆอ่ะอย่างที่บอกเลยเว้ยคุณคือมันจะมีแผนที่ และสิ่งที่คุณควรจะต้องทำกับแผนที่นั้น นั่นก็คือคุณจะต้อง mark ไว้ตั้งแต่แรกเว้ยว่า อาจารย์ท่านไหนอยู่ที่บูธไหน คนไหนที่เป็น priority ที่คุณจะต้องรีบไป คนไหนที่คุณรู้สึกว่ายังไม่ต้องรีบไปก็ได้ คุณต้องวาง plan เอาไว้ทั้ง 3 วันเลยว่าคุณจะต้องวิ่งแบบไหนยังไงบ้าง และ 1 คนไม่มีทางที่จะเก็บได้หมดทั้งงาน ถ้ามันแบ่งออกมาเป็น2
ใช่
ฮอลล์ใหญ่ คุณควรจะต้องส่งคนแยกกันไป คุมกันคนละทิศเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณก็ค่อยๆเก็บไป เริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นจากชัตเตอร์ก่อนปุ๊บ แล้วก็ค่อยกลับมาเก็บที่กำแพง แล้วค่อยกลับมาที่มุม แล้วค่อยเข้าไปในแถวก็ได้ หรือบางคนคุณอาจจะต้องแบบเหลือบๆเห็นมาเสร็จปุ๊บแล้ว เอ้ย ตรงนี้ไม่น่าได้แล้วว่ะ งั้นกู
สละเลย
สละเลย กูไม่เอาชัตเตอร์ก็ได้ แล้วกูก็ไปเอาที่ตัว กำแพงก่อนอะไรประมาณนี้ครับ มันก็ต้องมีการวางแผนแหละ เพราะจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะเป็น strategy กันพอสมควรเลยสำหรับคนที่อยากที่จะไปงาน Comic Market นะ แต่แน่นอนครับว่าสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณไปถึงเสร็จปุ๊บแล้วอ่ะ เฮ้ยพี่แม่งไม่ได้ว่ะ มันมีของที่ผมอยากได้มากๆ แต่จะให้ผมตื่นเช้าไปก็ไม่ไหว แต่ผมอยากได้มากเลยนะ เท่าไหร่ผมก็ยอมจ่าย
คำตอบของการแก้ปัญหานี้คืออะไรคะพี่โปจิ
เงินครับ เงินสามารถแก้ได้ทุกอย่าง ให้คุณไปที่อากิฮาบาระครับ แล้วก็ไปที่ตึก
หลังจบงานค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ไปที่ตึกที่ถูกเรียกว่า
Melon
เรดิโอ
อืม
ไคคันครับ มันจะมีพวกที่
ตลาดมืด
วิ่งตอนเช้าแล้วมาขายตอนเย็นอยู่ครับ
แน่
แต่ราคามันอาจจะแบบ
พี่พูดตรงนั้นใช่ไหมล่ะคะ
ราคามันอาจจะโหดร้ายหน่อยนะ เช่นแบบว่า
โอ้3เท่าอย่างต่ำค่ะ
คือสมมุติว่าคุณซื้อคุณเห็นอาจารย์เขาบอกหน้างานขายแบบเซ็ต1,000อะไรเงี้ย มาอยู่ตรงนี้อาจจะแบบ 5,000 อัพ 9,000 10,000ไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็มีแล้วแต่ว่าความหายาก ถ้าบอกว่า เฮ้ยพี่แหมแบบนี้ผมรู้นะว่ามันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นหรอก ผมเดินไปที่โทราโนอานะหรือว่าไปที่เมลอนบุ๊กก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ
ทำไมคะ?
มันคือของแถมต่างหากล่ะครับ เพราะของแถมเหล่านี้นอกจากเล่มคุณจะเดินไปซื้อธรรมดาก็ได้ ใช่ แต่ถ้าอาจารย์ดังๆ ในวันนั้นๆ ของที่สำคัญที่สุดคือของแถมครับ เช่นอาจจะเป็นแฟ้มลายพิเศษ หรืออาจจะเป็น standee พิเศษครับ
เฉพาะในงานเท่านั้น
เท่านั้นครับ นี่แหละครับ มันคือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องมาที่งานนี้ และทำไมมันคือสงคราม ประมาณนี้นะฮะอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะ ผมก็ยังไงก็ตามวันนี้ ขอบคุณทุกๆคนที่มารับฟังกัน ขอบคุณทางน้องไหมกับทางคุณดิวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือว่าย้อนหลังนะครับ ผมยังไงก็ตาม เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอพูดอย่างที่พูดในทุกครั้ง นั่นก็คืออาจจะยาวหน่อย แต่ถ้าเกิดทุกท่านชอบ พวกเราก็ดีใจนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ พุธหน้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ